ครับก็สำหรับวิธีการดูเหรียญหลวงพ่อเฮี้ยงปี 2501 รุ่น 2 นะครับ อันดับแรกเลยก็ดูความคมชัดทั่วไปของผิวกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอก ดูเรื่องของจุดที่เป็นจุดจ่ายตังเลยนะครับ ก็มีให้ดูทั้งหมด 2 เหรียญนะครับ จะเปรียบเทียบในส่วนของจุดที่เป็นตัวตัดให้ดูนะครับ เอาแค่ประเด็นจุดสำคัญเลยก็สามารถที่จะตัดสินเรื่องของความแท้แล้วก็เก๊ส่วนเหรียญเก๊ครับ ลักษณะผิวพรรณความคมชัดก็ถือว่าทำอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ชำนาญเนี่ยก็โดนได้ทันทีเลยนะครับ งั้นเรามาดูจุดที่เป็น จุดสำคัญในการจ่ายตังค์เลยนะครับ ก็เหรียญตัวนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับเป็น เหรียญนะครับ หูเชื่อมนะครับ ลักษณะหูเชื่อมเนี่ยก็จะเป็นไซส์ขนาดนี้นะครับก็เป็นลักษณะวงรีแล้วก็ดูตะกั่วนะครับ ให้มีความเก่านะครับไซส์ก็ประมาณนี้ นะครับ ในส่วนของจุดจ่ายตังของเหรียญนี้ครับก็ต้องดูในส่วนของตัวตัดนะครับ ผมจะชี้ให้ดูนะครับ มีอยู่ 2 จุดนะครับ เนื่องจากว่า เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญตัวตัดโบราณนะครับ ก็จะตัดแบบไม่เต็มมีดนะครับ มันจะมีรอยฉีกอยู่นะครับ จุดที่มันจุดจ่ายตังเลยคือรอยคีบปิ้น2จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ แล้วก็จุดด้านบนนี้นะครับ ถ้ามี 2 จุดนี้ก็คือแท้จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของหูเจาะนะครับ จะเป็นการเจาะจากด้านหน้ามาข้างหลังนะครับ ดูลักษณะของรอยปิ้นที่หูนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวหูเจาะปิ้นๆลักษณะนี้นะครับ ก็ดูประกอบกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของเมื่อพลิกดูด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็ให้ดูในส่วนของตัวจุดที่เป็นรอยปริ้นนะครับ ถ้าคมมีดอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยแท้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบเหรียญให้ดูนะครับสองเหรียญนะครับ เพื่อนๆจะได้ดูแล้วก็ สามารถที่จะตัดสินเรื่องของแท้เก๊ได้เลยนะครับ โอเคไหมครับ ชัดเจนดูง่ายนะครับ ก็อย่างที่เรียนบอกเพื่อนๆไปนะครับ จุดจ่ายตังค์นะครับ ก็ดูตัวตัดนะครับพลิกดูนะครับ ด้านซ้ายของเหรียญเลยนะครับ ซ้ายมือของเราขวามือของพระนะครับ จะมีคีบเนื้อปิ้นอยู่นี้นะครับจุดที่1นะครับ แล้วก็ด้านบนนี้จุดที่2นะครับ เป็นจุดจ่ายตังค์นะครับ ถ้ามีก็ จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ แท้นับ1นะครับ ดูตัวตัดก็เครื่องมีด เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆเหรียญอีกทีหนึ่งครับ จะได้เพื่อนๆจะได้เปรียบเทียบ นะครับ จะได้มีภูมิคุ้มกันนะครับ เหรียญนี้ก็มีราคาการเช่าหาอยู่ที่หลักพัน นะครับ ขึ้นอยู่กับความสวยนะครับ ก็ถ้าใครมีสภาพนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับ หลักพันต้นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว ตัดนะครับ ของ ด้านขวามือแล้วนะครับ ก็คือเป็นด้านซ้ายของเหรียญนะครับ ก็จะมีในส่วนของร่องรอยของ คมตัดนะครับ เปรียบเทียบ2เหรียญเนี่ยนะครับ ก็จะเหมือนกัน นะครับ นี่ก็เป็น เบสิกการดูเหรียญโบเฮียงนะครับวัดป่า นะครับรุ่งสองนะครับก็เป็นเหรียญที่ท่าน นะครับแล้วก็มีการปลุกเสกค่อนข้างดีเลยนะครับถ้าเป็นพระปิดตานี่นะครับก็อยู่ที่หลักแสนหลักล้านหมดแล้วนะครับลองหันมาเล่นพวกเหรียญนะครับดูง่ายนะครับจะมีจุดในการดูในการชี้ขาดอยู่ นะครับจุดจ่ายตังก็ชัดเจนนะครับแต่ยังไงก็ต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าไม่ชำนาญเนี่ยเวลาเช่าหาก็ นะครับระมัดระวังนิดนึงนะครับอาจจะโดนในส่วนของ เลียนแบบหรือของฝีมือได้นะครับก็วันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ สนใจติดตามนะครับก็เดี๋ยวผมมีเหรียญเก่าๆนะครับ ก็จะนำมาไลฟ์แล้วก็สอนในส่วนของวิธีดูให้นะครับจะได้เป็นวัคซีนนะครับคุ้มกันในส่วนของพวกป้องกันเหรียญเก๊ต่างๆนะครับไม่ให้โดนกันนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตเพื่อนๆลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านได้เหรียญดีเหรียญแท้นะครับในราคาไม่แพงนะครับอย่าลืมศึกษา ให้เข้าใจนะครับก่อนที่จะมีการเช่าหานะครับจะได้ไม่โดน ของสนามของเก๊กันนะครับขอให้ได้ทุกท่านได้ของแท้ท่านนะครับโอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณนะครับ